าเข้าเข้าเข้าลึกๆค่อยๆปล่อยลมออกปล่อยลมออกปล่อยลมออกช้าๆการหายใจเลยเก่งขยับไปหกสิบลุย
ไม่อะไร กวนหน่อย ชื่อดัง ใครใคร
เก่งแน่นๆเลยนะ อัดแน่นๆหลังตรง
เอลเชีย
อย่าแกว่ง อย่าแกว่งแขนอย่าแกว่งล็อกแน่นๆนิ่งๆ อย่าหมุนอย่าหมุนตรงๆ ตรงๆอย่าหมุน ตัวตรงไม่แกว่ง หายใจเข้า ไปสุดการหายใจดึงไปข้างหลังไปเลย หกสิบเก่งแน่นๆอย่าทำได้แล้วดึงศอกไปข้างหลัง อย่าแกว่งอย่าแกว่งอย่าหมุน ดึงศอกไปข้างหลังตั้งใจ อัดแน่นๆดึงศอกไปข้างหลังอีกอืม เบ่งเก่งแน่นๆทั้งตัว เงยหน้าหน่อย กั้นใจนะ อย่าแกว่งนิ่งๆปิดปากสนิทค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ
ฟ้า
แล้วก็เข้าลึกๆใหม่ ให้ลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยออกช้าๆสุดๆ